สวัสดี YouTube ทุกท่านค่ะ เจอกันอีกแล้วอ่ะคิดว่า อี พี นี้จะเป็น อี พี สุดท้าย เป็นคลิปสุดท้ายแล้วล่ะ เพราะว่าแบบทดสอบคำศัพท์ของเรานะคะ ก็เหลือเพียงแค่ทำรูปแบบอีกเล็กน้อยเนาะ ดูเท่ากระบวนการข้างในมันเสร็จสิ้นแล้ว ดูจะให้จบไหม <laughs> อ่า มาเริ่มต้นกัน เราได้ เราได้ฐานข้อมูลที่เป็น vocabulary ได้คำศัพท์ ได้การออกแบบ ได้ฟอร์มที่ใช้สำหรับทำแบบทดสอบในรูปร่างของแดชบอร์ด ได้คะแนน ได้คะแนนรวม ได้ action ในการเริ่มทำเริ่มต้น แล้วก็เริ่มทำนะคะ ที่เหลือ อ่ะ ล่ะ เราจะมาจัดการตัวแรก รูปแบบค้างคาวตรงนี้ไม่ต้องโชว์เนาะ Real Meaning ตรงนี้ไม่ต้องโชว์ แล้วก็ทำตัวอักษรให้มันใหญ่ๆขึ้นหน่อยเนาะ เอ่อ ตัวนี้มันจะอยู่ที่ฟอร์ม ที่ view view form จริงๆยังงงอยู่นะกับ <laughs> กับหน้าต่าง <laughs> อะไรนะ Legacy Editor อะไรเขาดีเนาะ ที่ฟอร์ม ลากลงมา เนี่ย ตรงนี้ไม่ต้องโชว์ Real Meaning ไม่ต้องโชว์ Mean Before ไม่ต้องโชว์ โชว์แค่อันเนี้ย อืม อ่า ต่อไป สกอร์กับ sum score ตรง detail ถูกแล้วเนาะ โอเค เสร็จแล้วเราจะทำให้มันตัวใหญ่ขึ้น ตัวใหญ่ขึ้นใช่ไหม มันอยู่ที่ไหนเนาะ เทวดาเอ้ย จำ มันอยู่ที่ไหนอะ อ่า setting ไหม มันจะเป็นไอเนี้ย ไอ้ขอกลับไป <laughs> ขอกลับไป pattern เดิม <laughs> อยู่ที่ info อ่า ไม่ใช่ มันอยู่ที่ ยู เอ็กซ์ เสร็จแล้วก็จะมาที่ option เออ ตรงเนี้ย ยู เอ็กซ์ option นี่ตัวอักษรอยู่นี้ เดี๋ยวลองกลับไปที่นี้สิ จะได้กลับไปที่ไอ อะไรนะ Legacy Editor <coughs> Legacy Editor มันจะอยู่ที่ไหนเนาะ มันจะอยู่ที่ view นี่แหละ นี่ format rule ไม่ไม่ใช่ อ่ะ อยู่ที่ view ที่ view แล้วมันอยู่ตรงไหนอ่ะ เออ มันคำสั่งตรงนี้ setting นี้ไหม อ๋อ ตัวนี้หรือเปล่า อ๋อ นี่เจอละ setting ตรงนี้แล้วก็นี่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  อ่า ตัวอักษร ตัวอักษรใช่ไหม มันก็น่าจะ use ตัวไหน format view type performance ที่ไหน theme and brand เดี๋ยวต้องมาไล่ดู <laughs> น่าจะเป็นตัวนี้แหละ อืม Theme and Brand อ่า อันนี้รูปร่างรูปแบบ อ่า นี่ text size อ่า text size เอาสัก จะโตขึ้นหน่อยไหม อ่า ให้มันมองเห็นหน่อย อืม นี่เนี่ย ตัวมันขนาดนี้นะ ฟอนต์เดิมนี่แหละ <coughs> อ่ะ ทีนี้อันนี้อยู่ดูในแบบมือถือกับแท็บเล็ตเนาะ ถ้าเกิดว่าเป็นบน Windows อ่า เราก็จะมาตรงนี้ บน พี ซี มันก็จะเป็นหน้าต่างแบบนี้ โอเคอยู่เนาะ ใหญ่อยู่ ตัวใหญ่อยู่ อืม อ่ะ ได้ ทีนี้กลับมาตรงนี้ปรึ๊บ vocabulary ตรงนี้เราจะไม่โชว์ ฟอร์มเราจะไม่โชว์ เราก็จะไปซ่อน เอ่อ ที่ view ฟอร์มตรงนี้เราจะไม่โชว์ ตรงนี้นะคะ ก็เป็น reference ซะ เสร็จแล้ว vocabulary form vocabulary เนี่ย ตรงนี้เราก็จะไม่โชว์ อ่ะ ให้โชว์เฉพาะหน้า dashboard ให้โชว์เฉพาะหน้า dashboard อยู่ตรงกลาง อ่า หน้า dashboard อยู่ตรงกลาง สังเกตเปิดมาปุ๊บมันขึ้น vocabulary เลย มันอยู่ที่ไหนรู้ไหม อืม เมื่อกี้ ตรง view เสร็จแล้วจะอ่า setting อยู่ตรงนี้ <laughs> จำได้ละ อ่ะ มาที่ theme and brand ใช่ไหม อ่ะ information ใช่ไหมเอ่ย ที่ open home เลย home มันต้องมาที่ ไม่ใช่ view general อ่า นี่นี่นี่ starting view starting view ให้มาที่ dashboard อ่า เปิดมาปุ๊บ คุณจะต้องโชว์ที่ dashboard ให้ฉันเลย ไม่ใช่ไปโชว์ที่ vocabulary ให้ฉัน อ่า โอเคเนาะ ได้แล้ว dashboard อ่า ตรงนี้ form ถึงมันจะเป็นแบบทดสอบภาษาอังกฤษแต่ทำให้เด็กเนาะ ตรงนี้เราก็จะใส่ชื่ออื่น อันนี้ก็จะใส่ชื่ออื่น สกอร์ตรงนี้ให้เป็นภาษาไทยไว้เนาะ กับเปลี่ยนฟอร์มตรงนี้ กับเปลี่ยน detail มาที่อะไร มาที่ view นี่แหละ view อืม form view name view name ตรงนี้ แล้วก็เปลี่ยนชื่อใหม่ซะ เปลี่ยนตรงไหน เปลี่ยนตรงนี้เลย view name ตรงนี้ เป็นคำศัพท์เนาะ อ่ะเป็นคำศัพท์ ต่อไปตรง detail ตรง detail มันก็จะอยู่ form detail อ๋อ ตรงนี้ form detail ตรงนี้ เราจะเปลี่ยนเป็นคะแนน ของการทดสอบ อ่า คะแนนของการทดสอบ เป็น display name display view นี้นะตุ้มตุ้มคะแนนของการทดสอบเห็นไหม ได้ละ อ่ะคำศัพท์คะแนนของการทดสอบปึ๊บ status สถานะคำศัพท์ meaning อ่า ตรงนี้เปลี่ยนตรงไหน มาที่นี่เลย data มันอยู่ที่ตารางฟอร์มเนาะ เราโชว์แค่คำศัพท์ word word คือตัวไหน ตัวนี้ ตัวนี้ display name word อ่า ตรงนี้เป็นหมายเลข display word คือตัวนี้ คำศัพท์ ตรงนี้ก็เป็นความหมายคำศัพท์ความหมาย ตรงนี้ก็เป็นคำศัพท์ status ตรงนี้เป็นสถานะ status สถานะ อ่า สถานะ เดี๋ยวเราถัดไป ครบยัง <coughs> save ก่อน score กับ sum score อ่า score กับ sum score ลืมสร้างคำศัพท์ score กับ sum score จริงๆ แล้วก็ยกตัวอย่างจริงๆว่ามันเป็นภาษาอังกฤษเนาะ มันไม่ควรจะเป็นภาษาไทยหรอก แต่ว่ายกตัวอย่างมาดู สกอร์คะแนน คะแนน เสร็จแล้ว sum score ก็คือคะแนนรวม <coughs> โอเค นะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ อ่า เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปดูใน Windows ปึ๊บ ในหน้าต่างของ พี ซี ไปดูในหน้าต่างของ พี ซี <coughs> เอ๊ะเราเอา โอ้มันจะมีเครื่องหมายบวกบวกตรงนี้ด้วย <coughs> ทำไง เราจะออกเนาะ เราก็จะไม่มี add ตรงนี้ เพราะฉะนั้น add ตรงนี้อยู่ที่ไหนเนาะ add ตรงนี้ select form แบบทดสอบ add ตรงนี้เราจะไม่โชว์ เพราะฉะนั้นเราจะไปที่ action action ที่อยู่ในฟอร์มเมื่อกี้ มันจะมี add อยู่ตัวนี้ add เราจะไม่โชว์ appearance do not display แค่นี้มันก็ไม่น่าจะโชว์ละ ปิมปิมเรียบร้อย <coughs> อ่ะ แอปพลิเคชันเราประมาณนี้เนาะ จะเอาไปให้เด็กนักเรียนใช้ก็ใช้วิธีการแชร์นะคะ แชร์ใส่อีเมลลงไปอ่าอ่าแล้วก็ copy link แชร์ให้เขาใช้ แชร์ได้ไม่เกิน เก้า อีเมลนะคะ ในการล็อกอินเข้าใช้ ถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะของการแชร์ใช้งานนะคะ ถ้าอยากใช้มากกว่านี้ก็ต้องจ่ายเงินนะคะ เพื่อทำการ deploy แอปพลิเคชันนี้ แต่สำหรับในห้องเรียนดิฉันเองก็เด็กไม่กี่คนนะคะ ใช้เครื่อง พี ซี เครื่อง สองเครื่องในห้องก็ใช้ได้แล้วล่ะ โอเคนะ วันนี้ก็แอปพลิเคชัน โอ้ยตรงนี้ไหน dashboard <coughs> เดี๋ยวเพิ่มตรงนี้ให้นิดนึงเนาะ สามารถใส่รูปแบบอื่นได้นะ display เอ่อ คิด ว่าเขาตื่นเต้นหรือไม่ตื่นเต้นเราไม่รู้ ตั้งชื่อว่าแอปว่า ประลองปัญญา อ่า ตั้งชื่อให้น่าลองหน่อย <laughs> ถ้าพูดถึงทำแบบทดสอบเด็กที่ไหนก็คงไม่อยากทำนะ เอาละเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่คือแอปพลิเคชันง่ายๆจาก Google Sheet โดยใช้ AppSheet ในการสร้างนะคะ ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ประมาณ สี่ คลิปเนาะ เออ แค่นี้เราก็ทำได้แล้วล่ะ แอปไม่ยากนะคะ เดี๋ยวดิฉันแชร์ template ไว้ให้นะ ลองไปไล่แกะดูนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าคลิปมีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆคุณได้เรียนรู้ด้วยกันด้วยนะคะ ใครสามารถแบ่งปันกันดิฉันได้นะคะ ดิฉันมีปุ่มช่วยเหลือดิฉันในเรื่องของค่าอาหารแมวจรที่บ้านนะคะ อาหารกับยาก็ทำงานแลกเงินเล็กน้อยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ